นี่จักดอกน้องหนึ่ง
สี่จ้า
นี่เรียงสาม
เห็ดผึ้งขานกยูง
ไป
อุ้ยดอกนี้คันใดรุ่นนี้จะเต็มตาหน่อยวิน
นี่ งานหาบัด
ขาละ
ยังบ่เบิด ยัง
เฮ
บ่แม่นดอก้เห็ดปูนปัตเตอร์ครับ
ย โอ้
ครับ ห่อใส่เสือมาเลยว่าน้องหนึ่งว่างั้น
เอากระตาปงไปเงี้ยน้องนึงอย่าลง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อแม่ยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่อะไรน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่14เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566จ้า
วันนี้เฮาเขามาพิกัดป่าโนนทองนะครับ ที่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็หลักๆก็สิมาเบิ่งเห็ดเผิงแล้วนึงเนาะ
จ้า
สิมีเห็ดเผิงหยังแหน่นะครับหรือว่าเห็ดกอก็สิมีอยู่ประจักษ์ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเขามา อยู่ข้างโฮมเชียงใหม่เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้าวน้อยจ้า
เห็ดผึ้งข้าวครับ
ตัวนี้เห็ด ผึ้งข้าวน้อยแบบ ขาขาวเนาะ
ขาขาวทองจะเป็นห้างเผิงแนวนี้เลยครับนี่ ใกล้ๆกันมานี่มัน
ผึ้งขาลายจ้ะ อีกจ้ะ ผึ้งข้าวน้อยจ้ะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
แดงขามมัน
จ้ะ
แดงขาหาง
เขาดงจ้าเขาดงเอาให้วิน
อยู่ที่6เลยนะน้องหนึ่งนี่
ยังงามอยู่จ้ะ วันนี้ก็สิมีดอกบานเนี่ยอยู่ดอกหนึ่งบานเนาะคันนี้พอเนาะ
เมื่อนี้แล้วหลายอรรถแล้วมื้อนี้ดอกบาน ตัวนี้ก็ยังทองงามอยู่ครับ
ยังงามอยู่ได้เนาะไอวินเนาะ
แม่น
เอาหัวดูดคนอีกดอกนึง ดอกตั้งขางน้องหนึ่งเนี่ยไอวินขาตกรรมอีกอะ
<laughs> เมื่อเห็นนะครับ ครับ
ปีนทองละงางเลย เขาหน่อยจ้า
มัน ตัวนี้สนิทขาลายเนาะ
จ้า ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกนี้เป็นจังไดเนาะ
เกิดประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะน้องหนึ่งจังหวายเนาะ
เริ่มแล้ว แมนจ้ะ เป็นผึ้งข้าวน้อยจ้ะ
ดอกยังงามยังแข็งดีนะครับผึ้งข้าวน้อยแล้วน้องหนึ่ง
จ้า อุ้ยดอกนี้
นี่ เขาดงดอกงามก็ยังอีกอยู่มื้อนี้
จ้า
เริ่มต้นกระตา เก่าก่อนเนาะ
ตาใหญ่ก่อนเนาะ
<laughs>
อุ้ยคันได้รุ่นนี้จะเต็มตาหน่อยวินเนาะ
ยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับเมื่อวานนี้ยักษ์ใหญ่หลายเลยเนาะ
จ้า มันนี่ก็เริ่มเลยนี่เริ่มเห็นเนี่ยแล้ว เฮ้ย
ใส่มาทาน
อุ้ยไอวิน
เบื้องทอง
มันเป็นธรรมดาได้ไอวิน
เบื้องทองอยู่เบื้องเหมือน
มึงเนี่ย
จึงทองจึงขาครับ แม่นบ่น้องหนึ่ง
สองคนทั้งพี่อีก งามๆเลย ขานี่ก็สิใส่มาทานคือกันแล้วนี่วินลำโดงพุ่นน่ะ โอ้ย
งามๆอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ห่มพอกคือกันนะครับ ต้นพอก มานี่ก็
นี่เป็นขาลายจ้ะ
ตัวนี้เฮ็ดหยังระบาดน้องหนึ่ง
ผึ้งเขาหน่อยดอกใหญ่ๆวิน นะ
นี่ก็รสชาติดีอันดับหนึ่งเกรดเอกันได้ครับนี่
อุ้ยงามแห้งจ้ะ จ้า
เพิ่งข้าวหน่อยนี่ครับ มาเตืออย่าให้เพิ่นเป็นล่าเป็นอันนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
สิได้เฮ็ดรสชาติดีจากป่าจากธรรมชาติครับ
นี่อยู่นี่หลายดอกอยู่ทั่วนี่ไอ้วิน
ทางใดอีกน้องหนึ่ง
พี่ข้างในพี่ดิ
ว่างั้นเบอร์นี้นะครับ
ขาใหม่เนาะ
เมืองทองสีเนียนๆเลยครับ
พี่ไอ้วิน โอ้ย
ตัวนี้ได้ดอกหนึ่งบ่
เมียนไหมวิน
ตัวนั้นปล่อยเป็นเสือไป
โอ้ตัวนี้ก็บ่ได้
ปล่อยทั้งคู่เลยสัน
นี่ นะ
หวานหาบุทั่วไว้
ขาลาย
หรือเกิดใหม่วะน้องหนึ่ง
ใบใหม่ปกเพิ่นไว้บ่จักเลยบ่เห็น
เพิ่งยังน้องหนึ่ง
อุ้ย คล้ายๆเห็ดผึ้งขมิ้นน้องนึงก็ลงซื้อเห็ดผึ้งขจรไอ้วิน เอ้ย ตัวนี้ผึ้งข้าวดงจ้ะ
เฮ็ดปีนี้เกิดคือฝนเนาะน้องหนึ่งเรื่อยๆ
จ้ะ
ใส่อีกหนึ่ง
นี่ดีดอกนี่โพดแห้ง
เห็นแต่ขา
คันมันคนก็หาข้อบ่เห็นนกน้องนึงไว้
นี่ก็เห็ดได้เห็นบ่ครับ
โอ้
น้องหนึ่งเห็นเฉย
ยพี่น้อง วันน่ะ
มันเป็นดอกเห็ดปูนปัตเตอร์ครับโอ้ย
โอ้ย โหดอีกแล้วโหดอีกแล้ววันนี้พ่อแต่ของใหญ่ๆแต่น่าวันนี้นะ อุ้ย
มองนี้เป็นเห็ดกอใหญ่กับ <laughs> มองนี้เป็นต้นกอใหญ่กับต้นพอกนะครับมองเห็ดเผิงค้าลายยักษ์นี่ละ
สี่ดอกคนตัวนี้
เขาดงอีกวันหนึ่ง
จ้า นั่น
ฟังผลอีกวันหนึ่ง
จ้า
อันนี้ก้อนไก่ยังแก้วช่องดอกนี่ มันนี่ครับพี่น้องอ่อกเมื่อแล้วก็มีนะน้องหนึ่ง
นี แม่นจ้า เพิ่นออกเมื่อก็หลายเจ้าอยู่เนาะ
ตัวนี้แก่แล้วเนาะ
จ้า
นี่ครับ
โอ้ยยังงามอยู่จ้า
งามงาม เขาดงแล้วก็
เขาหน่อยจ้ะ ผึ่งเขาน้อยผึ่งเขาน้อยงามๆจ้ะ
ใจอีกหนึ่ง
นี่ดิวินดำนี่ นี่อีกนี่ นี่อีก แล้วก็ทั้งขางไอ้วินอีกจ้ะ
ขวามือพี่นะครับบัน
ซ้ำหนึ่งนี่เกือบบ่เห็นหน่อยวินเนาะ อีกจ้ะ เอาหักเปาะหลุด ตัวนี้
นี่เพิ่งเข้าดงมาตรงนึง
จ้า
ลูกหลา แตงขางมันโปน้อยปลายเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า
ตัวนี้ยังโป่แห้งไอ้วิน
ทองยังงามบ่น้องหนึ่ง
สุดยอดจ้าคันรุ่นนี้
ทองซาสำหน่อย
<laughs>
ตัวนี้เพิ่งเข้าน้อยครับ
ขา
ดงมาน้องหนึ่ง
สวยๆงามๆเข้าดงจ้า อีกจ้ะ กินเขียงงามๆอยู่จ้า ผึ้งเขาหน่อยจ้ะ
เกิดนำกันกับหมอดเลยครับ
โอ้โหเขาจะบ่ได้
ต่อไปจากเห็ดเผิงข้าวดงก็จะเป็นเห็ดชนิดนี้แล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
ออกโดนเติบอยู่ครับเผิงข้าวน้อย ก็ออกเป็นหุ่มเป็นหมองเป็นไม้คือกันเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ไม่ได้ออกทั่วครับ ชนิดนี้จะเป็นขาขาวทองขาวเนาะน้องหนึ่ง
มึงจะให้เบิ่งเนาะ
เปรียบเทียบใส่กันน้องหนึ่ง
นี่
นี่ครับ
แต่ว่าก็เป็นเขาหน่อยคือกันเนาะตัวนี้ขาขาวตัวนี้ขาดำจ้ะ
แม่ เบื้องหลังมาเบื้องหลังน้องหนึ่งนี่ครับ ง่ายดอกใหญ่เพิ่น
ขอรุดไปวิน
ขาวดง ยังงามอยู่ นี่ดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
จ้า
ตัวนี้เห็ดผึ้งข้าวน้อยครับสีทองอลามเลยลังดอกเพิ่น มาอีกน้องนึง แต่ละดอกเห็ด
น้องหนึ่งก็เห็นอีกได้ไอ้วินทั้งพุ่น
อีกบ่น้องนึง
จ้า
ข้าวน้อยนี่ลักษณะเด่นก็สิอยู่ขากันเนี่ยเห็นง่ายกว่าทางหลังเนาะ
จ้า ซ้ำหนึ่งบ่เห็นเลย
แดดแจ่มๆจะหน้าแย่ตาดีถอยแดด ครับ ตัวนี้สีทองเลย
จ้า
ข้างนี้บานนี้
ใส่ไหลวิน เห็ดเสียเลยแนวนี้
เพิ่งเข้าดงครับ ช่างนี่เกือบนั่งเหมือนกัน
ตัวนี้ดอกหน่อยเพิ่นเนาะเพิ่น
เพิ่งเข้าหน่อยครับ
เพิ่นเขาหน่อยจ้ะ
อ๋อใส่เสือมาเลยวันน้องนึงเหมือนกัน
กระตาปงไปเงี้ยน้องนึงอย่าลง
กระทงว่ากระตา ปงไม้เฮ็ดไว้วะ
จ้า
พ่อแม่พี่น้องอย่าเลียนแบบด้วยครับเรื่องเสียหอดกระตาด้วยครับหาบ่เห็น ตัวนี้
เขายังเขาดงแคะตัวนี้วิน
ตัวนี้เลี้ยงชามเลยวันนึง
จ้า
ทองเป็นสีทองนะครับตัวนี้
แต่ว่าแข็งงามอยู่เด้เนาะเพราะว่าฝนมาห่ำเพิ่นหน่อยวินเนาะ แข็งเสียบคือเก่าจ้า ไอ้วินสิได้ไปเอาตาให้น้องนึงแล้วเด้อบาดนี้ตาอยู่โลดเพิ่น
เนี่ยสิยางเจ้าตาอยู่รถนะครับเต็มละตานี่ครับ
เพิ่นเขาหน่อยดอกเนี่ย
ตาใหม่เอามาเรียบร้อย
ตาใหม่แล้วก็เก็บเห็ดต่อหน่อยวินเนาะ
เป็นตับเลยครับ เป็นเห็ดไหมครับ
เป็นเห็ดเป็นเห็ดไอ้วิน ตัวนี้เขาดงจ้ะ เริ่มเลยวินขอบดอกเริ่มแตกแล้ว
แดดจัดแห้งนะครับ เป็นข้าวน้อย เม็นว่านั่น
เมนจ้า
ตัวนี้เป็นแปลนเลย
ยังเฮ็ดยังไงวิน
เห็ดเบื่อนะครับนี่
สองดอกงามๆ พอดีพอดีเลยจ้ะ
ครับลักษณะดอกน้อยเพิ่นเนาะ
เกือบยิบแต่หัว <laughs> ถ้าหากใหม่ อีกจ้า
เห็ดผึ้งข้าวดงก็พอได้เห็ดข้าวน้อยหมู่ใหญ่คักเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
จ้า
ยังบ่เบิด งามๆจอย ผึ้งข้าวดง นี่คือผึ้งข้าวดงแขะ
ทองขาวอยู่เด้อไต่ทอง
นี่ในบ้านนี่
ผึ้งข้าวน้อยจ้า
ใส่ละดอก
ใหญ่กว่าผึ้งข้าวดงอีก
ประเภทกีบดอกกำลังเห็นนั่นหนึ่ง
จ้า
หลังเขียวครับ บ้านนี้ก็
ข้าวน้อยจ้ะ
อยู่ดีอยู่แม่แห้ง
โอ้ย
นี่ก็แม่นนี่มันจะกะว่า
ผึ้งข้าวน้อยงาม
อีก
ไปตองขึ้นหลุมปังงางได้จ้า ตรงนี้เป็นเสือ เฮ็ดผึ้งข้าวดงนอนถ้า
ทางนี้บัน
ตัวนี้เขาหน่อยจ้ะ
กลางพื้นเดียวน้องหนึ่งบัน
เฮ็ดผึ้งข้าวดงไว้พี่ดอกหนึ่ง
ยังงามทองขาวแท้นาน
อุ้ย
ข้าวดงนี่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อีก
สวยๆของสวยๆงามๆจ้า ตัวนี้ขาลายจ้า
มันมีเหลือห่างๆเนาะน้องหนึ่ง
จ้าแต่งามเนาะ
แม่นเหลือลายมือแล้วนี่คือว่าแล้วเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่น้องหนึ่ง
จ้าดอกใหญ่ขาก็ยาวอีก
ดอกแก่ละ
ตัวนี้ดอกน้อยจ้ะ จูมเพิ่น ตัวนี้ผึ้งขาลายจ้า ผึ้งข้าวน้อยจ้า
อีกตูมหนึ่ง
นี่จ้า
ก็แม่นบ่น้องหนึ่ง
เนียนจ้ะ
ข้าวดงมัน
จ้า
นี่ เลี้ยงสาม ดอกใหญ่ทองยังขาวบ่น้องหนึ่ง
นึกว่าขาวอยู่จ้ะ น่ะ ขาวอยู่
ข้าวดง
ขาวดงจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นครับ อีก ตุ่มน้อยก็ยังมีอยู่ครับ ตัวนี้ยังห่มสะแบงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ห่มสะแบงห่มพอแกมกันห่มกอครับ
ข้าวดงจ้าข้าวดง
ทองกำลังเปลี่ยนอยู่น้องหนึ่ง
จ้า
ขาวอยู่ได้หลายดอก
จ้า เห็ดผึ้งข้าวดงเลยสิพาไปเอาเห็ดผึ้งหอมได้บาด
เผิ่งหอมหรือว่าเผิ่งน้ำอ้อยครับกำลังเห็นเนาะน้องหนึ่ง
ผึ้งหอมจ้า จ้า
ธรรมดาถ้าแม่นแต่ต้นปีมันก็สิออกนำกันกับเผิ่งข้าวดงเนาะนี่
จ้า
ดอกนี้ออกรุ่นเผิ่งข้าวดงครับ นี่คือว่าดอก
ใช่พี่เอ้า ไม่เห็นแต่ดอกหน่อยนั่นเห็นแต่ดอกใหญ่ๆนี่
เผิ่งน้ำอ้อยแล้วก็
ผึ้งข้าวดงจ้า
อื่นนี่สิหาเห็ดชนิดใดเนาะน้องหนึ่งออกใหม่นี่
นี่วินไปใส่เอ้าตุดเลย
ใช่อีกหนึ่ง
ดี นั่น
ใช่ละ
ตรงนึงอันเก็บออก ถือ เครือเครื่อง
มันหันดอกสุดท้ายบัง
อุ้ย
เอาดอกงามๆนี่น้องหนึ่งเอาดอกเห็ดใหญ่บังมัน พุ่นอีกบ่น้องหนึ่งพุ่น
จ้า
เห็นบ่พูดบ่
สองดอก
นี่ครับ ทองขาวบ่น้องหนึ่ง ขาว ตัวนี้น้ำตาลคักๆนะ
เรียงเลยจ้า
ยายไปเลย ปกติก็สิเป็นแนวนี้แหล้วเนาะน้องหนึ่ง
เรียงจ้า
ก็ปีนี้บ่ปกติครับ
ปกติอยู่ไอ้วินปกติหน่อยๆ
แต่หกยังเหลือครับ
เนียนจ้ะ ที่หกแน่เนาะเป็นยังเนาะ
จ่าจองเฮาไก่สีเต็มแล้วตัวนี้
เด้
น้องหนึ่งดอกเห็ดย่างกายมัน
ใส่วินย่างก่อน
นี่ ให้เบิ่งมุมสูงนำอีกมัน
โอ้ย ย่างก่อนนะมาเห็นเห็ดตัวนี้ โอ้ยกำลังสิเปลี่ยนสียังอยู่
อันนี้จักดอกน้องหนึ่ง
สีจ้า
ดอกยังงามอยู่เลยครับเนี่ยมึงเนาะ
จ้า
เอาสองก่อน ยังอีกดอกหนึ่งมาตรงนึง
จ้า
อีก
มีคนเงินสีบ่แม่นเนาะ
อันนี้เพิ่งเขาดงเกิดแห้งเห็ดอันนี้ หวาน เห็ดเพิ่งข้าวน้อยน้องหนึ่ง
จ้า
ข้าวน้อยพางโตดีๆบานนี้5 โมงกว่าแล้วน้ำปลาน้ำดงเสียง อันนี้มาเริ่มมาแล้วนะน้องหนึ่ง
สัญลักษณ์ <laughs> สัญลักษณ์ป่าเนาะ
นี่ก็แม่น ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
จ้ะ เขาน้อยอีกจ้า มันขมิ้นจ้ะ มันเขาน้อย ขาเตี้ย
อยู่ใต้ใบพะยุงหนึ่ง
เพิ่งเขาน้อยจ้าไทยดอกเลย
นี่ครับลักษณะต้นพะยุงนะครับ ใบเพิ่นนะครับ ต้นน้อยเบี้ยเพิ่นนะครับ นี่ครับเสียงแมงรบกวนแห้งวังหันนะครับ ตัวนี้แม่นเฮ็ดบ่น้องหนึ่งนี่แนมไป
เห็ดผึ้งขานกยูง
เพิ่นนะครับ ดอกเพิ่น
แต่ว่าตอนเก็บนี่ลำบากเนี่ยนี่เอาโหนนมาเลย
ขายาวเป็นฟุตเพิ่นนะครับเพิ่นว่า ประมาณฟุตหนึ่งพอดีนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เพิ่นขานกยูงแล้วก็ยาว
ผึ้งเขาน้อยจ้า งามเลย
ในบ้านนี้
เป็นผึ้งแดงข้างจ้ะ
ขากุดบ่ นะครับเก็บไปเก็บมา 12:22 น.นะครับมาพอเห็ดผึ้งข้ามขากุดสุดส่ำเนาะครับบานสำหรับการหาเห็ดวันนี้นะครับ นี่น้องหนึ่งก็นั่งถ่ายอยู่นะครับ มาเบิ่งผลงานโดยรวมน้องหนึ่งกันเลยนะครับบาน ยังได้น้องหนึ่งมื้อนี้
มันคือเก่าไอ้วิน
มื้อนี้ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวน้อยได้หลายเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะเขาหน่อยหลายกว่าเขาดุงอยู่ตรงนึงว่ามื้อนี้เนาะ
นี่นะครับตาแหลกของเฮาครับ
ตาแหลกเฮาก็เต็มเลยเนาะไอ้วินเนาะ
เป็นเห็ดผึ้งข้าวดงก็มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยดอก งามๆก็มีเนาะน้องหนึ่งดอกแก่แล้วก็มีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
แต่ว่าผึ้งข้าวน้อยนี่ งามเบิดอยู่ครับ
จ้า
นี่ครับ มีทั้งดอกสีทองสีหยังหลายชนิดอยู่ครับผึ้งเขา
ขาขาวขาดำเนาะ
แม่น เพิ่งอันนี้ก็ได้ดอกหนึ่งครับเพิ่งข้านกยูงเนาะ แกมหมูมาครับเพิ่งขาเตี้ยก็มี2-3ดอกนะครับ
เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ยังจะเป็นเห็ดเผิงเขาหน่อยก็เห็ดเผิงเขาดงเนาะจ้ะหลักๆก็ถือว่ามันเลยจ้ะพี่น้องเต็มสองตาหมอกอกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่ไม้ใดหรือว่าหาอยู่หากินหม่องใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับในวันอังคารที่14พฤศจิกายน2566นี่ก็ยังคงความหมานและก็มาตรฐานวินวินคนหากินแหลกคือเก่าอยู่นะครับมื้อนี้ เต็มสองตาคือเก่านะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการกดติดตาม จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใด ตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านนะครับ จงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดใดมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีในบารมียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันมื้อใหม่ครับผม บ้านน้องเนื่องบ้าน